อันนี้มีปานเหมือนกันเลยนะ
อืม
เออของหนูก็เป็น แก้มเยอะแยะหมดเลยอ่ะเอามาจากไหนอ่ะเอาแก้มมาจากไหนเยอะแยะเลย
อืม
ฝนตก
เออ
หึ
ฝนตก
ตก อยากกลับบ้านยังอ่ะ
อืม
อยากกลับบ้านยัง
ตกเย็นเย็น
เวียนหัวไหมแม่เวียนหัวไหม
อืม
ไม่เวียนหัว แล้วอาการตอนนี้เป็นไง อยากนอนอย่างเดียว เหรอ
นอน
แล้วแม่นอนทั้งวันทั้งคืนแม่เล่นนอนไม่พูดไม่คุยเลยอ่ะ ฮะ ทำไม
นอนคิดอะไรไป
คิดอะไรคิดอะไรคิดอะไรเนี่ยลองบอกดิคิดอะไร
อืม
หืม
แม่ลำบากกับเอง
โอ้คิดถึงตัวเองว่าลำบากลำบากอะไรนอน
ต้อง
หลับทั้งคืนทั้งวันลำบากตรงไหน
ลุก ต้องลุก
หืม
แทนจะลุกเดินได้
เออก็แม่ไม่ขยับเรา
ไป
ถ้าถ้าแม่ขยับแม่เดินแม่ก็ไหวสิ
เมื่อก่อนนี้เดินได้
โอ้เมื่อก่อนเดินได้แต่ตอนนี้เดินเดินไม่ได้แล้วเนี่ย แล้วคิดว่าจะเดินได้ไหมเนี่ย ฮะ
อยู่
คิดอยู่ <laughs> คิดว่าจะเดินได้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวถักเปียให้มาหวีผมให้
มีใคร
อ่ะลืมลืมตาดิลืมตาลืมตามองดูโลกหน่อยดิหลับตาพูดอีกอะ
แม่
ฮะ
คิดว่าลูก
อืม
ลูกคนไหน
ลูกคนไหน
จะมาคุย
หืม
ดีดีกับแม่
มันก็ดีกันทุกคนแหละ เออ มันดีกันทุกคนแหละแต่มันอยู่ที่ความแตกต่างว่าลูกคนไหน
สบายใจ
พูดมากพูดน้อย นึกออกปะ
เนี่ยสบายใจ
ฮะ
เนี่ยสบายใจ
ตอนนี้สบายใจ เออสบายใจก็เลยหลับทั้งวันทั้งคืนเลย
เออ
เออเออให้ได้รู้ไปว่าสบายใจแล้วก็หลับทั้งวันทั้งคืน เล่นหลับนึกว่าหลับไปเลยหลับไม่ตื่น
ลูก
หึ
ใครก็พูดคุยกัน อะไรอะไรลูกทั้งนั้นแหละ
อ๋อใครคุยกันรู้อ๋อดีแต่กูขี้เกียจลืมตามามองใช่ไหมรำคาญต้องไหมถามจริงอะ รำคาญเขาบ้างไหมที่เขาเสียงดังๆกันอะ
ไม่ไป
โอ้โหใจเย็นนะใจเย็นนะ
บางคนก็ พูดมาก บางคนก็เถียงกัน
อ๋อรู้ด้วยนะ รู้ด้วยนะว่าเขาเถียงกัน
เถียงกันทะเลาะ
แล้วทำไมแม่ไม่ลุกขึ้นมาบอกว่าเงียบๆหน่อยได้ไหมกูจะนอน
ทะเลาะกันอะไร
ฮะ ฮะ
ยุ่งกับเขา
<laughs> อย่ายุ่ง หนูเกือบหลุดแล้ว <laughs> หนูเกือบจะหันไปว่าเขาแล้วว่า ที่นี่โรงพยาบาลไม่ใช่ตลาด
เออ
เออมาเถียงกันอยู่นั่นแหละ
เถียงกันลั่น
อืม
ลูกเขาลูกใคร
เออเออ
อยู่ที่ไหนมาจากไหน
ไอ้ยะรู้หมด เออแสดงว่านอนที่เงียบๆนี่นอนสังเกตสังเกตการณ์นี่ท่าใช่ไหมนอนฟังเขาอยู่ใช่ไหม
โอ้ เพื่อนไป
ฮะ
พยาบาลกับบางคนก็เสียงดัง
ไอ้ยะรู้อีกจริงดิอ๋อแสดงนี่ก็นอนฟังเฉยๆอะสิ
เสียงดังดุก็
เหรอ
ดุ
แสดงว่าแอบฟังเขาเนี่ย
ดุคนไข้มั่ง
ฮะเนียนนะเนียนนะนอนนิ่งนี่แอบฟังเขาทะเลาะกันดิ เดี๋ยวทนทนอีกคืนนึงเดี๋ยวคืนนี้ก็คืนพรุ่งนี้ เดี๋ยววันนู้นก็ได้กลับบ้านแล้ว ทน
ก็
ทนอีกอีกคืนนึงคืนนี้เราจะไม่นับ <laughs>
เวลากลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
เด็ก
ตอนนี้อยากกลับบ้านไปหาใคร ตอนนี้อยากกลับบ้านไปเจอใครที่สุด บอกเลย
อุ้ม
<laughs> อยากกลับบ้านไปเจออุ้ม <laughs> เสียดายไม่มีสมบัติถ้ามีสมบัติงานนี้อุ้มได้ <laughs> เออชัดไหมชัดไหมอยากกลับบ้านมาเจออุ้ม บรรดาลูกๆนี่ถอยไปเลยค่ะ <laughs> อุ้มมาแรงอะอุ้มมาแรง อุ้มทำไม
อุ้มอ่ะ
อืมอุ้มอุ้มอุ้มไหม
ใจดี
อุ้มใจดี ใช่เหรอ
พูดดี
อืม
เอาใจแม่
เอาใจแม่ มันสร้างภาพเปล่า
คนอื่น
<laughs> มันหลอกให้แม่ตายใจเปล่า
คนอื่นไม่ให้
เออ
คนอื่นไม่อยากพูดด้วย
โอ้คนอื่นไม่อยากพูดด้วย ตอนนี้อยากพูดแต่กับอุ้มคนเดียว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกคนอื่นเขาก็น้อยใจหมดแล้วเขาทิ้งหมดแล้วตายเลย
คนอื่น คนอื่น
อุ้มลูกลูกอุ้มก็ยิ่งตัวเล็กอยู่ด้วยลูกอุ้มมันเอาไม่ไหวนะคนเดียวนะเดี๋ยวถ้าเกิดลูกคนอื่นเขาทิ้งหมดนะแม่บอกก็อยากเจออุ้มอุ้มมันใจดีแล้วคนอื่นเขาไม่ใจดีเขาก็ใจดีนั่นแหละ
ผมอุ้ม
หื
ก็พ่อแม่ดี
พี่พงษ์เขาก็ช่วยเขาช่วยกันทุกคนนั่นแหละ
ผมก็ดี
เออ หื
ผมก็ดี
เออ ดีเขาดีกันทุกคนแหละแม่
ผมก็ดี
อืม
ไอ้โอก็ดี
เอออย่าไปบอกว่าอุ้มดีคนเดียวเดี๋ยวเขาบอกว่าอุ้มดีคนเดียวเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่เอาด้วยแล้วอุ้มจะลำบาก
มันพูดกับเราใจดี
อืมอืมอืม
มันไม่เหมือนคนอื่น
เออเอออุ้มไม่เหมือนคนอื่น เหรอก็มันคนละคนแม่จะให้เหมือนใครล่ะ เออแล้วพรุ่งนี้จะไปนครปฐมจะให้อุ้มไปด้วยไหม
ได้ก็ดี
ไม่ได้ ไปไม่ได้หรอกเพราะว่าพรุ่งนี้ไปนครปฐมเราไปรถโรงพยาบาล อืมถ้าอุ้มไปได้อุ้มก็จะไปแต่นี่อุ้มไปไม่ได้
ทำไมต้องไปโลโซ
อ้าวเพราะนครปฐมเขาไปตรวจขาแม่ไงตรวจไตไงหมอเขานัดไง
ต้องไปโลโซบะ
ไปนครปฐมแล้วเดี๋ยวก็กลับมานอนที่นี่อีกคืนหนึ่งแล้วพรุ่งเช้าก็กลับบ้านทีนี้หนูก็จะให้อุ้มดูแม่แล้วหนูจะได้พัก <laughs> ไหวไหมไหวไหมไม่มึนหัวไม่ปวดหัวเนาะเดี๋ยวกินข้าวเยอะๆหน่อยนะวันนี้นะฝืนกินข้าวนิดนึงเนาะน้ำตาลต่ำเกินไป เดี๋ยวแม่จะช็อกเอาไม่ใช่อะไร ทีนี้ช็อกตรงนี้ไม่ได้กลับไปเจอหน้าอุ้มมาแย่เลยเออก่อนก่อนจะเป็นอะไรไปเจอหน้าอุ้มก่อนนะ <laughs> สู้ไหมสู้ไหมสู้สู้ชูสองนิ้วก่อนเร็ว ชูสองนิ้วไหนไหนสองนิ้วไหน เห็นไหมคุณนายแม่ฉันเก่งไหมล่ะ